ชาวศูนย์พิทักษ์ขอตั้งปณิธาน
ครับเราก็ได้ทราบความเห็นของท่านอาจารย์บรรจบไปแล้วนะครับ ก็ขอตอบท่านอาจารย์นิดนะครับพอดีเมื่อกี้อาจารย์ไม่มาตอนก่อนเที่ยงว่าทำไมชาวพุทธถึงเงียบครับ อาจารย์มหาโชเพิ่งแจกสากไปเมื่อตอนก่อนเที่ยงครับเป่าสากกันหมดเลยครับ และเรื่องต่อเนื่องจากงานเขียนของอาจารย์ใน Facebook นะครับ DDTV เราก็โดนผลกระทบครับ เพราะเรามีคู่เอารูปของ ผมมีรูปปรากฏอยู่ในเฟซของพระมุสลิมเรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับอยากจะบอกกับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังครับว่าในทัศนะของท่านอาจารย์บรรจบคือต้องการให้มีการประสานรวมองค์การและเดินทางไปในทิศทางเดียวกัน นะครับเพื่อให้เกิดกำลังและช่วยกันแก้ไขจุดอ่อน ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นจุดสำคัญ ท่านผู้ชมในห้องส่งนะครับและที่อยู่ทางบ้าน ท่านลองหลับตาคิดนะครับถ้าท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านคิดว่าวิทยากรบนเวทีนี้จะพูดกับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยในขณะนี้ในสภาวะที่กำลังเกิดความผันผวนทางการเมืองอย่างไร เพื่อให้ท่านนายกได้ตระหนักว่า ถ้าท่านนายกไม่ฟังทัศนะ ของวิทยากรบนเวทีนี้ ประเทศชาติจะเสียหายอย่างไรเพราะสิ่งที่วิทยากรจะพูดตอนนี้ คือ ความคิดที่รวบยอดในการกำหนดทิศทางของชาวพุทธ เพื่อให้เกิดความวัฒนาสถาพรตรงกับเจตนารมณ์ของคสช.ขอเชิญพระเดชคุณท่านเจ้าคุณเมธีธรรมาจารย์ครับ
ขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ครับ ในรอบสองขออนุญาตตีหัวเข้าบ้านนะเพราะว่ามีอีกเวทีหนึ่งพูดเรื่องปฏิรูปตอน 4 โมงเย็นนะ ก็จะไปพูดเรื่องการปฏิรูปโดยเฉพาะว่าการปฏิรูปเกิดขึ้นอย่างไร เริ่มต้นมาอย่างไรและสถานการณ์ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรแต่ถึงอย่างไรก็ตามอยากจะเชิญพรท่านอาจารย์บรรจบว่าท่าทีของพวกเราเนี่ยตรงกัน ตรงที่ว่าทำอย่างไรจะรักษาพระศาสนาไว้ในผืนแผ่นดินนี้และในทั่วโลก ถ้ารัฐไม่ตระหนักรู้นะถ้ารัฐไม่ตระหนักรู้ว่าพระพุทธศาสนาคือความมั่นคง พระพุทธศาสนาคือความมั่นคงรัฐจะเสียโอกาสอย่างมากและบ้านเมืองจะมีความเปลี่ยนพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ แต่มาจึงบอกว่าคนทั่วโลกที่มาในประเทศเราต้องการมาชมบ้านชมเมืองมาสยามเมืองยิ้มมาเจอความเมตตากรุณาความมีน้ำใจต่อกันมันมีอิทธิพลเกิดจากพระพุทธศาสนามาเป็นพันๆปีแล้วไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะวันนี้แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนประเทศนี้เป็นประเทศที่ตาต่อตาฟันต่อฟัน ต่อสู้กันห้ำหั่นกันชนะค้าคานกัน รัฐต้องคิดต้องคำนึงให้ดี มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของท่านในช่วงระยะเวลาที่อายุท่านยังมีชีวิตอยู่แต่มันหมายถึงอนาคตของประเทศทั้งประเทศเวลานี้บ้านเมืองประเทศไหนเขาต้องพูดถึงอนาคตของบ้านเขาอีก20ปี30ปีด้านนี้ด้านนี้เขาจะทำอย่างไรนี่เรื่องหนึ่งนะที่อาตมาอยากบอกกับฝ่ายรัฐว่าถ้าไม่ตระหนักรู้ว่าพระพุทธศาสนาคือความมั่นคงรัฐจะเสียโอกาสอย่างมากและปล่อยให้ลูกเล็กเด็กแดงของท่านมารังแกมาระรานพระในพระพุทธศาสนาอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ของชนชาติ เรื่องนี้จะเป็นความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ไม่เคยปรากฏยังไงเดี๋ยวอาตมาจะเล่าให้ฟังเรื่องที่สองก็คือเรื่องการปฏิรูปที่อาตมาพูดถึงก็ตรงกับท่านอาจารย์บรรจบที่ว่าเราต้องการรักษาพระศาสนารักษาพระศาสนาด้านหนึ่งคือรักษาทางด้านกฎหมายไว้ก็คือการขอบรรจุพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติในรัฐธรรมนูญ ในรัฐธรรมนูญวันนี้ก็ยังมีความพยายามอยู่แม้เมื่อวานนี้จะมอบรัฐธรรมนูญไปแล้วก็ตาม แต่รัฐธรรมนูญที่มอบนั้นอาตมาเชื่อได้เลยว่าเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับไม่ได้เกี่ยวข้องกับความดีงามของชาติบ้านเมือง ทำไมรัฐธรรมนูญจะไม่สามารถบรรจุคำว่าพระพุทธศาสนาหรือหลักคำสำคัญในพุทธศาสนาไว้ในรัฐธรรมนูญ ทำไมรัฐธรรมนูญจะไม่มีความสวยงามทางด้านศีลธรรมและจริยธรรมทำไมไม่คิดว่าใช้โอกาสนี้เป็นโอกาสสำคัญในการปลูกฝังคุณงามความดีจริยธรรมศีลธรรมให้กับผู้คนโดยผ่านรัฐธรรมนูญ ไปถกเถียงกันแต่เรื่องการเมืองไปถกเถียงกันแต่เรื่ององค์กรอิสระไปถกเถียงกันอะไรมากมายได้ไม่มีปัญหานั้นเป็นประเด็นทางการเมืองแต่ประเด็นทางด้านศาสนาศีลธรรมจริยธรรมความดีความงามต้องมีต้องปรากฏในรัฐธรรมนูญทำไมทำไม่ได้และน่าเศร้าใจกว่านั้นเวลาเราพูดถึงพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติในรัฐธรรมนูญก็ปรากฏว่า ชาวพุทธส่วนหนึ่ง ไม่รู้ชาวพุทธทำนองไหนก็ตามทีก็เป็นคนทักท้วงว่าศาสนาอื่นจะอยู่อย่างไร ศาสนาอื่นจะอยู่อย่างไร ถามเราไหมว่า เอาประเทศเพื่อนบ้านในมาเลเซียเนี่ยที่มีศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ คนในประเทศเขาคนในศาสนาเขาได้ถามไหมว่าชาวพุทธจะอยู่อย่างไร หรือคนคริสต์จะอยู่อย่างไร แต่คนพุทธเรานี่ใจดีเอื้ออาทรวิธีใจดีเอื้ออาทรเป็นม้าอารีเนี่ยทำให้เราพังมามากต่อมากแล้ว เรื่องที่อาตมาค้างไว้เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการปฏิรูป วันนี้อาตมาทำอยู่หลายเรื่องนะฮะนอกจากที่จะไป คัดค้านไว้ว่าไม่เห็นด้วยกับแนวทางปฏิรูปโดยใช้หลักเหตุผลทางวิชาการว่าไม่เห็นด้วยอย่างไรดูหมิ่นดูแคลนพระอย่างไรและมันไม่ใช่การปฏิรูปคือการยกย่องเชิดชูแต่มันเป็นการเหยียบย่ำทำลายพระสงฆ์และพระศาสนาโดยรวมในประเทศนี้ ไม่ใช่การเป็นการเชิดชู และยังบอกอีกว่าถ้าจะ ปฏิรูปให้เกิด คุณค่าอย่างแท้จริงเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงในพุทธศาสนาจะต้องทำอย่างไรหนึ่ง จะต้องปฏิรูปเรื่องการศึกษา การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมศึกษาแผนกนักธรรมแผนกบาลีแผนกปริยัติสามัญศึกษาโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ในวัดและมหาวิทยาลัยสงฆ์6แห่งต้องได้รับการดูแล ไม่ใช่ไปดูแลแต่พี่น้องศาสนาอื่น ไม่อิจฉาไม่มีปัญหาแต่มันต้องดูแลกันอย่างทั่วถึงโดยเฉพาะคนในประเทศนี้90 กว่าเปอร์เซ็นต์นับถือพระพุทธศาสนาและเรามีคุณูปการเป็นเสาหลักในประเทศนี้มาช้านานไม่เห็นคุณค่าเราบ้างเลยหรือยังไง นี่เรื่องที่หนึ่งนะเรื่องที่สองก็คือเรื่อง การบรรจุ พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติในรัฐธรรมนูญท่านอาจารย์ของอาตมาคือท่านอาจารย์ดร.บรรจบพูดไว้ชัดเจนแล้วไม่ขยาย เรื่องที่สามคือ การที่อยากให้มีธนาคารเพื่อพระพุทธศาสนาเรียกว่าธนาคารพระพุทธศาสนาเพื่ออะไรเพื่อการศึกษาเพื่อการเผยแผ่และการอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนา คนในบ้านนี้ในประเทศนี้มีจำนวนมากมายไม่สามารถมีธนาคารเป็นของตัวเองได้แต่ศาสนาบางศาสนามีจำนวนน้อยสามารถมีธนาคารได้อันนี้ชาวพุทธก็ไปตอบให้อีกว่าพระไม่รู้เรื่องเพราะศาสนาที่เขาตั้งธนาคารได้เพราะไม่มีดอกเบี้ย ส่วนพุทธที่เอาดอกเบี้ย นี่ก็ไม่รู้จริงไม่รู้จริง เงินปันผลคือดอกเบี้ยไหม เงินปันผลคือดอกเบี้ยไหม แปลงศัพท์นิดเดียว สามารถดำเนินการได้อาตมายังบอกกับผู้ที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้นะเดินทางไปไหนมาทั่ว เรื่องธนาคารพุทธ วันนี้ร่างไว้63มาตราเอาไม่ลงรายละเอียด เพราะว่าเรายังมีเวลาน้อย เรื่องที่ถัดมาที่อาตมาพูดค้างไว้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติคืออะไร 24 มิถุนายน 2558 ที่ผ่านมา 24 มิถุนาที่ผ่านมา คุณไพบูลย์ในฐานะประธานกรรมการปฏิรูปได้เสนอแนวทางปฏิรูป4ด้าน แนวทางการปฏิรูป4ด้านให้กับสปช. ผ่านไปถึงประธานสปช.คือคุณเทียนฉาย เสร็จแล้วประธานสปช.ก็บรรจุทันทีเลยในวาระการประชุมของสปช.ที่เรียกว่า ถ้าเทียบกับประชาธิปไตยก็คือสภาวุฒิสภา และในวันนั้นอาตมาจึงบอกว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติที่เอาเรื่องของนักบวชในศาสนามากลด่าอย่างไร้หิริโอตตัปปะ ไม่เคยมีชนชาติไหนมาก่อนท่านไปดูเลยตั้งแต่มีกรีกโบราณมาตั้งแต่มีสภามาจนถึงวันนี้ไม่เคยมีประเทศใดๆเอาเรื่องของนักบวชในศาสนาไปกลด่าในสภาอย่างเสียหายถ่ายทอดสดทั่วประเทศไม่กลัวพระสงฆ์แม้แต่นิดเดียวไม่กลัวชาวพุทธแม้แต่นิดเดียวด่าว่าพระอาศัยผ้าเหลืองหากิน สอนผิดพระธรรมวินัยต้องเข้าไปควบคุมต้องเข้าไปดูแลต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเปลี่ยนแปลงกฎหมายคณะสงฆ์และต้องเข้าไปควบคุมเรื่องทรัพย์สมบัติของพระทั้งหมด และอาตมาถามว่าสิ่งที่อาตมาทำเนี่ยก็คือ นอกจากทำหลายเรื่องอย่างที่ท่านทั้งหลายรู้เรื่องหนึ่งคือส่งจดหมายไปถึงเจ้าหน้าพระสังฆาธิการเมื่อไม่สามารถจะระดมผู้คนออกมาได้ด้วยเหตุผลบางประการแต่คนที่จะออกมาด้วยเยอะมากท่านอาจารย์มาจบอาตมาต้องขอบคุณเรื่องหนึ่งคือว่า เวลานี้อาตมาเชื่อว่าองค์กรพุทธและชาวพุทธตื่นตัวมาก ตื่นตัวมากวันที่ จะเจริญพระพุทธมนต์นั้นอาตมาเอาเรียกว่าเอาคอค้ำประกันเลย ไม่ได้เกณฑ์คนมาไม่ได้จ้างว่าผู้คนมาแต่ได้ชักชวนกัน ถ้าพระต่ำกว่า 5,000 โยมต่ำกว่า 5,000 ในวินาทีแรกที่ walk in อาตมาจะรับประกันทุกเรื่อง ว่ามีคนออกมาเยอะจริงมีพระออกมาเยอะจริงและจะบอกมาอีกมาก เผอิญว่าเรื่องพระมันจะกลายเป็นปัญหาทางการเมือง เพราะมีการ ประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศถ้าพระออกมาได้คนอื่นก็ออกมาได้มันมาต่อโบกี้กันเป็นปัญหาทางการเมืองเป็นเรื่องที่ พูดจากใจเลยว่าพูดจากใจอาตมาว่าเป็นสิ่งที่เสียดายที่สุด วันนี้เสียดายไม่หายว่าถ้าทำแบบนี้ได้เราจะแสดงพลังให้ผู้คนเห็น การอภิปรายในสภาของสปช.เป็นเรื่องที่น่าอับอายที่สุดอาตมาใช้คำว่าเป็นการอภิปรายที่อัปยศที่สุด พูดไม่กลัวเลยว่าจะถูกฟ้องร้องอย่างไงเป็นการอภิปรายที่อัปยศที่สุดและชาวพุทธจะทนอย่างนี้ได้เหรอและอาตมาก็ถามรัฐบาลถามทหารถามคนที่เกี่ยวข้องว่าให้ลูกน้องให้ลูกสมุนทำกับพระได้ขนาดนี้เหรอ ทำขนาดนี้เหรอ แล้วเราไม่มีอะไรเหรอเราไม่มีสิทธิ์จะปกป้องตัวเองไม่มีสิทธิ์จะปกป้ององค์กรไม่มีสิทธิ์จะปกป้องสถาบันพระพุทธศาสนาที่รุ่งเรืองในแผ่นดินมากนี้มาเลยเหรอไม่มีหรือยังไงและถ้าอย่างอาตมาออกไปใครออกไปเนี่ย คนทั้งหลายก็บอกว่าเนี่ย มีปัญหา พระรูปนี้มีปัญหาเพราะเขาจะปฏิรูปให้ดีขึ้นมีปัญหา นี่ช่วงแรกช่วงที่สอง หลังจากยุบเรื่องนี้ไปแล้ววิธีการยังดำเนินการอยู่มีกลุ่มบุคคลหนึ่ง กลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งไปร้องต่อผู้ตรวจการรัฐสภาไปร้อง เอาผิดกับวัดใหญ่แถวปทุมธานี เป็นคำร้องเกือบ20หน้ากระดาษแต่ส่วนใหญ่หลังจากคำร้อง สั้นๆแล้วที่เหลือจากนั้นด่าพระสงฆ์ด่ามหาเถรสมาคมด่าองค์กรสงฆ์อย่างไม่ยุติธรรม อย่างไม่ยุติธรรมเพราะอะไรเพราะบอกว่าคณะสงฆ์นี่ชั่วเลวทราม โดยรวมพูดแบบนี้แม้จะไม่ใช้ศัพท์แบบนี้ก็ตามต้องนำไปสู่การปฏิรูปและขอให้นายกรัฐมนตรีปฏิรูปสงฆ์โดยเร็วเหมือนเดิมใช้วิธีการเปลี่ยนหน้าคนเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนอะไรใหม่แต่แนวทางดำเนินการอยู่วันนี้อาตมาก็ส่งหนังสือเนี่ยถึงเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วประเทศเพื่อให้รับรู้และส่งหนังสือกลับไปที่นายกเหมือนเดิมคนบอกว่าอาตมาโกหกเรื่องภาษีไม่มี เรื่องหมุนเวียนกันเป็นเจ้าวาดไม่มีอาตมาบอกว่า ไม่ได้พูดว่าสปช.หรือคณะกรรมการปฏิรูป ที่แต่งตั้งโดยคุณเทียนฉายเนี่ยเขาทำเรื่องนี้แต่ส่วนหนึ่งมาจากพระราชบัญญัติพุทธบริษัทสี่ ในพระราชบัญญัติพุทธบริษัทสี่พูดไว้ชัดเจนในเรื่องนี้ และทำไม วันนี้อาตมาก็เป็นคนที่สื่อสารข้อความไปถึงเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วประเทศส่งจดหมายแต่ละครั้ง 70,000 ฉบับ 33,000 ถึง 35,000 ส่งไปให้เจ้าวาดอีก 33,000 ถึง 35,000 ให้ท่านส่งกลับมาที่นายกรัฐมนตรีมีคนถามว่าโอ้อย่างนี้นายกจะเห็นเหรอ คนบริหารราชการบ้านเมืองมีพระส่งจดหมายไปคราวที่แล้วไม่ต่ำกว่าเกือบ 20,000 ฉบับนายกไม่รู้ก็ให้รู้ไปสิ มันต้องมีคน สรุปให้เขารู้อยู่แล้วแม้เราจดหมายไปยื่นต่อมือเขาเขาก็ไม่อ่านหรอกครับระบบอ่ะเขาก็ไปให้คน ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ประมวลมาเหมือนเดิมวันนี้เราจึงไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเราไม่เห็นว่าการที่จะปฏิรูปอย่างแท้จริงมันมีความหวังดี นี่คือเรื่องการปฏิรูปนะฮะรวมทั้งว่าการปกป้องคณะสงฆ์โดยรวมไม่ได้ปกป้องตัวบุคคลไม่ได้ปกป้องวัดใดวัดหนึ่งเช่น สมเด็จพระสังฆราชของเราเนี่ย ควรที่จะได้รับการปกป้องทั้งจากพุทธศาสนิกชนและจากรัฐบาล ไม่ใช่ใครไปลุกรานก็ได้ใครไปที่วัดก็ได้ไม่ใช่เป็นแบบนั้น ให้ใครไปทำอะไรก็ได้ในขณะที่โป๊ปสันตะปาปาหรือแกรนอิหม่ามเดินทางไปที่ไหนทั่วโลกได้รับการ ปกป้องดูแลในประเทศเขาได้รับการปกป้องดูแลจากศาสนิกได้รับการปกป้องดูแลจากกฎหมายและรัฐบาลประเทศนั้นๆทำไมชาวพุทธเป็นอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ และอาตมาเชื่อว่าวันนี้ชาวพุทธตื่นจากที่ทำเรื่องนี้เชื่อจริงๆเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าทุกคนตื่นแต่ผลักว่าเอ้าเจ้าคุณออกไปท่านอาจารย์โชออกไป ท่านพระครูออกไปท่านพระครูธีรวิทย์ออกไปแต่คนอยู่เบื้องหลังของเรายังมีอีกมาก เดินทางไปที่ไหนผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปเจอเจ้าคณะจังหวัดไปเจอเจ้าคณะภาคเจ้าคณะตำบลอำเภอพูดหมด อย่าทำกับพระแบบนี้ และพระที่ออกมาทั้งหลายนั้นเป็นตัวแทนของพวกอาตมา พูดเหมือนกันหมดอาตมายืนยันได้และนี่แหละเราต้องอาศัยความเข้มแข็งที่กำลังมีอยู่ความตื่นตัวที่กำลังมีอยู่ รุกเรื่องต่อไปอย่างที่อาจารย์บรรจบพูดถึง เรื่องถัดมาว่าเวลานี้เราเฝ้าระวังอย่างไร เฝ้าระวังอยู่สองเรื่องหนึ่งการมารวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียน AEC เนี่ยเราจะกลายเป็นชน เป็นประชากรลำดับสองของกลุ่มอาเซียน อาตมาตั้งคำถามง่ายๆว่าวันนี้เรา 94.6% เป็นชาวพุทธในประเทศนี้ยังถูกกระทำแบบนี้วันข้างหน้ารวมตัวเป็น AEC เราเป็นอันดับสองของ AEC ในสมาชิกของความเป็นพุทธ เราจะโดนอะไรบ้าง เราจะมีปัญหาอะไรบ้างเราตั้งหลักอย่างไรเรามีวิธีรับวิธีรุกอย่างไรและมองถึงอนาคตของเราไว้อย่างไรนี่น่าสนใจเรื่องถัดมาคือคณะกรรมการปฏิรูป คณะกรรมการปฏิรูปวันนี้แม้จะเป็นอย่างไรก็ตามความส่วนตัวของอาตมายืนยันว่าเขาไม่ยุติและจะทำเรื่องนี้ต่อไปเราจะเฝ้าจับตาเฝ้าระวังดูแลต่อไปและจะทำเรื่องนี้ต่อไปในนามองค์กรพุทธนะ เพราะว่า วันที่เราทำนั้นทั่วโลกพระธรรมทูตทั่วโลกพระธรรมทูต3จังหวัดชายแดนภาคใต้เจ้าคณะจังหวัดมหาวิทยาลัยสงฆ์ ของมหาจุฬาของมหามกุฏออกมาช่วยหมด ไปยื่นหนังสือต่อผู้ว่าเพื่อให้ผู้ว่ายื่นต่อนายกรัฐมนตรีเราทำแบบนี้ อาตมายังจับตาเรื่องนี้อยู่กับคณะนะคำว่าอาตมานี่ไม่ใช่มาอวดรู้ตรงนี้ไม่ใช่มาอวดดีอวดเด่นว่าอยากเด่นอยากดังอยากมีชื่อเสียงหรืออยากทำคนเดียวไม่ใช่เพียงแต่ว่าถูกสมมุติว่าเอาท่านเจ้าคุณออกไปแต่คนอยู่เบื้องหลังนี่มากมาย แต่ละครั้งแต่ละวันเรามีทีมงานเรามีคนวิเคราะห์เรามีคนดูแลเรื่องประเด็นเรื่องอีเวนต์ต่างๆไม่ใช่ว่าเราหัวเดียวกระเทียมลีบ เรื่องถัดมาที่อยากจะพูดในเวทีโลก โลกนี้มันเปลี่ยนมันหมุนเวียนตลอดเวลา ทำอย่างไรเราจะรวมชาวพุทธจากทั่วโลกและกลับมาที่ประเทศไทยให้ได้ ในปี 2548 ทั่วโลกยอมให้ลงนามในจอยคอมมูนิเก้ให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโลกทำอย่างไรเราจะรวมชาวพุทธจากทั่วโลกและรวมชาวพุทธจากไทยจัดตั้งองค์กรจัดตั้งวิธีการทำงานและการประสานร่วมมือกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยไม่ใช่ปล่อยให้เหตุการณ์มันเดินหน้าไปตามที่มันควรจะมีควรจะเป็นไม่ใช่เราต้องดำเนินการออกไนองค์กรให้ได้ทั้งในระดับโลกและในระดับประเทศเราจะทำอย่างไร ในโลกนี้ อาตมาจับความเคลื่อนไหวอยู่สองเรื่องท่านที่มีความรู้เรื่องนี้ช่วยดูหน่อย หนึ่ง ถึงวันนี้อาตมายังให้คำตอบไม่ได้ ไปกับท่านอาจารย์บรรจบไปประชุมที่สหรัฐอเมริกา ไปเจอท่านอาจารย์ก็ได้ถามเรื่องนี้กับผู้คนในสหรัฐอเมริกาว่า อาตมาตั้งเป็นคำถามนะ จอห์นเคอรี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ มีปัญหากับประเทศอิสราเอลใครก็รู้ว่าจอห์นเคอรี่กับอิสราเอลไม่ถูกกันโดยสิ้นเชิง และคนทั่วโลกก็รู้ว่าอิสราเอลทำอะไรกับกลุ่มอะไรรอบๆให้สหรัฐอเมริกาและให้เวทีโลกคนก็รู้กันอยู่ แต่วันหนึ่งเมื่อมีคำถามว่าสหรัฐอเมริกากับโลกของประเทศอย่างที่พูดถึงกลับตั้งจอห์นเคอรี่ทั้งที่เป็นคนจากพรรครีพับลิกัน โอบามาเป็นเดโมแครตตั้งจอห์นเคอรี่ จะมาจับตามองมาหลายปีแล้วไม่มีความรู้ลึกซึ้งด้านต่างประเทศหรอกท่านทั้งหลายแต่ว่าจับตาเรื่องนี้ต้องถามท่านผู้รู้เรื่องที่สองลีเซียนลุงไปพูดในเวทีโลก พูดถึงวิกฤตของโลกนี่มันจะมีมาจากสามส่วน ส่วนหนึ่งยูโรโซนเอาไม่ว่ากันเห็นแล้วส่วนที่สองชาตินิยมส่วนที่สามดุลอำนาจใหม่ในเอเชียดุลอำนาจใหม่ในเอเชียกับชาตินิยมเนี่ยชาตินิยมอาตมายังไม่เห็นชัดความหมายของลีเซียนลุงว่าชาตินิยมคืออะไรแต่อาตมาตีความเองว่าชาตินิยมพูดถึงศาสนานิยมหรือไม่แต่ไม่กล้าพูดตรงไปตรงมา หรือไม่ ต้องให้ท่านผู้รู้ทางด้านต่างประเทศช่วยวิเคราะห์แต่ตัวอาตมาเดาว่าคำว่าชาตินิยมเนี่ยมันยังไม่มีชัดเจนที่เกิดขึ้นในโลกนี้แต่ยูโรโซนกับดุลอำนาจใหม่ในเอเชียมันชัดเจน วันนี้ยิ่งชัดใหญ่รัฐบาลนี้ยิ่งชัดใหญ่ยูโรโซนกับดุลอำนาจใหม่ในเอเชียแต่เรื่องชาตินิยมมันยังไม่เห็นชัดเจนมันจะเป็นเรื่องศาสนานิยมโดยที่ไม่กล้าพูดตรงไปตรงมาหรือไม่ ข้อถัดมาซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะซึ่ง เกรงใจท่านอาจารย์ท่านมองหลายครั้งก็คือ เราควรจะทำอะไร เราควรจะทำอย่างไร วิธีแรกที่อาตมาพูดไว้ชัดก็คือหนึ่ง เราต้อง organize องค์กรให้ได้ วันนี้ถ้าเราไม่ organize องค์กรนะ ทั้งระดับประเทศและระดับโลก <coughs> เราจะมีปัญหามากเราจะประสบปัญหามาก เราต้อง organize องค์กรของเราให้ได้ ทั้งระดับ ประเทศนี้ อย่างที่ท่านอาจารย์บรรจบพูดเนี่ยชัดเจน ว่าจะ organize อย่างไรในประเทศนี้และในต่างประเทศเราจะดึงผู้คนที่มีศักยภาพมาได้อย่างไร และเราจะทำอย่างไรจะมีประสิทธิภาพเหมือนผู้นำศาสนาอื่นๆไปที่ไหนก็ไม่มีใครรู้จักไปที่ไหนก็ไม่มีใครสนใจ เราจะทำอย่างไร organize นะเรื่องที่สองเรื่องการศึกษา ทั้งพุทธบริษัทสี่ต้องศึกษาให้ดีต้องจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ วันนี้ผู้คนในศาสนาต้องเรียนรู้ต้องมีการศึกษาที่ดีพอ ถ้าเราไม่จับเรื่องการศึกษาให้มั่นนะ อนาคตยิ่งมีปัญหากว่านี้ ต้องให้การศึกษากับผู้คนให้เพียงพอชาวพุทธต้องมีการศึกษาที่ดีพอเมื่อการศึกษาที่ดีพอมีการศึกษาที่ถูกต้องนั่นแหละคือความเข้มแข็งอันดับหนึ่งของพระพุทธศาสนา เมื่อมีการศึกษาแล้วต่อไปทำอะไรก็เรื่องการเผยแผ่ ช่องทางในการเผยแผ่วิธีในการเผยแผ่หลักในการเผยแผ่ต้องมีประสิทธิภาพ ในโลกสมัยใหม่นี้ต้องมีประสิทธิภาพ ท่านเห็นไหมว่าเรากำลังประสบปัญหาว่า พระของเราส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งเท่านั้นนะไม่ใช่มาก เล่น Facebook เล่นไลน์เล่นอะไรในทางที่ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเราเอาสิ่งเหล่านี้ทั้ง Facebook ทั้งไลน์ทั้งทีวีทั้งทางโทรศัพท์ทั้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ย รวมทั้งวันสำคัญสำคัญในทางพุทธศาสนาเราใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่มีแต่ละครไม่ใช่มีตลกอะไรทั้งหลายเนี่ย เราจะทำอย่างไรจึงจะใช้สื่อพวกนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยอาศัยกลไกที่เรียกว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่มีผลมาจากการศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างมีประสิทธิภาพและนำไปสู่การเผยแผ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่มาอยากพูดกับท่านทั้งหลายว่าวันนี้เรามีภัยอย่างที่ท่านอาจารย์พระครูวินัยธรธีรวิทย์พูดเรามีทั้งภัยภายในและภัยภายนอก ภัยภายนอกเห็นชัดเจน เดินมาชัดเจน ทั้งภัยทางด้านเศรษฐกิจการเมืองและสังคมรวมทั้งศาสนาด้วย เราเห็นได้อย่างชัดเจนแต่ภัยภายในเรากำลังประสบอย่างมากโดยเฉพาะภัยภายในที่เกิดจากคนภายในเกิดจากทางการเมืองและสิ่งที่พูดก็คือเขาหวังดีเขาปรารถนาดีต่อพวกเราและถ้าใครออกมาต่อสู้เรื่องนี้ใครมาทำเรื่องนี้ก็ จะถูกเล่นงานถูกต่อว่าถูกเสียหายอย่างป่นปี้ ในฐานะลูกศิษย์ อาตมาเป็นห่วงท่านอาจารย์มาจบมากไม่ใช่มาพูดบนเวทีนะฮะในฐานะลูกศิษย์เนี่ยไม่เคยเห็นว่าอาจารย์จะออกมาเล่นบทบู๊อย่างนี้มาก่อน อาจารย์เป็นนักวิชาการ อาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นคนนิ่มนวลและเป็นที่เคารพของลูกศิษย์ พวกเรามหาจุฬาถือว่าท่านอาจารย์เนี่ยเป็นปูชนียาจารย์เป็นบุรพาจารย์ที่สำคัญคนหนึ่ง แม้ท่านอาจารย์ไปอยู่ที่อื่น ก็สอนมหาจุฬาเป็นคนมหาจุฬาเป็นเลือดเป็นเนื้อของมหาจุฬาและมหาวิทยาลัยก็ได้มอบปริญญา ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ระดับปริญญาเอกให้ท่านอาจารย์ แต่พวกเราชาวพุทธและคณะสงฆ์ต้องเรียนรู้จาก คนที่ชื่อดร.ร้อยโทบรรจบบรรณรุจิ
ชาวศูนย์พิทักษ์ขอตั้งปณิธาน